มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้นะครับ ปลาตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับ
ร้อยแล้วบอก
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มีตะกั่วปะเนี่ย
นี่
ครับมาแล้วนะครับ ทำไมตะกั่วหายไปแล้วมั้ง
ยาง นี่ไอ้ตรงนี้ขวดไง
กดนะครับกดอยู่นะครับกดอยู่นะครับ ยังกดอยู่นะครับ ปลาแรงดีนะครับปลาแรงดีเราก็เล่นนิ่งๆเดี๋ยวนะครับขอปลดตะกั่วก่อนนะครับ รอเลย เห็นปลาแล้วครับ เห็นปลาแล้ว ปลายังเวียนอยู่นะครับ ปลายังเวียนอยู่ มาแล้วนะครับมาแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลย
หมุนมาแล้วนะครับ หมุนมาแล้วโอ้โหแบงหนีแบง ไม่ยอมนะครับ รอจังหวะอย่างเดียวนะครับ ยอมยังโอ้ไม่ยอมนะครับ รอจังหวะอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย
5 6 5 โลได้
ชุบ ร้อยครับสวยๆนะ สวยๆนะครับสวย
บอมปล่อยก่อนนะ
ๆสวยๆนะครับ